ถามว่าที่ร้านมีป้ายถือหรือเปล่าครับ
อ๋อมีครับมีหลากหลายรูปแบบเลยสนใจแบบไหนบ้างครับ
มีแบบไหนให้ดูบ้างครับ
ได้งั้นเดี๋ยวตามมาดูเลยครับโอเค
ครับผม
ก็ลักษณะแรกเลยนะครับป้ายอันนี้ก็ป้ายถือนะครับ
ครับผม
ทั่วๆไป ขานี่เป็นเหล็กเลยครับ แล้วก็ด้านตรงกลางนี่เป็นแผ่น PP board นะครับเห็นไหมฮะมีเป็นร่องๆแล้วก็ด้านหน้าก็ปริ้นสติกเกอร์นะครับ
ครับผม อันนี้คือขาเหล็กใช่ไหมครับแบบเหล็ก
ขาเหล็กเลยนะเหล็กต่อกันด้วยเหล็กไม่พอพอดีเหล็กไม่พอมาต่อกันหน่อยนึง
ครับ
<laughs> แล้วก็ น็อตเลยเพื่อความ มียิงผิดไปด้วยรูนึง อันนี้ก็ นี่มีแบบเจาะผิดนิดนึงให้เห็นไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ป้ายถือ
ครับ ครับผม
นะครับ เดินทางนี้เลยอันนี้ครับป้ายถือเหมือนกันครับ
นี่อย่างที่สองใช่ไหมครับ
อันที่สองครับอันนี้
แตกต่างกันที่หนึ่งยังไงฮะ
แตกต่างกันนี่เอามาใกล้ๆอันนี้อันที่หนึ่งเนี่ยขาเป็นเหล็ก
อ๋อ
หนัก
อ๋อ
ถือแบบโอ้โหน้ำหนักเยอะใช่ไหมฮะเกินความจำเป็นแถมเหล็กต่ออีก
ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าไม่รู้เจอเหล็กต่อเข้าไปงงเลยเสร็จปุ๊บมีรอยเจาะผิดอีกเห็นไหมฮะเนี่ยเจาะผิดและเจาะวืด
ครับ
ส่วนอันนี้ ป้ายถือเหมือนกันแต่ขาเบาน้ำหนักเบาฟุบฟับฟุบฟับ
อ๋อ
แต่เหมือนเดิมครับเจาะรูนะครับเห็นหัวน็อตไปเลยเจาะตรงๆไปเลย
ครับ
นะครับเจาะดื้อๆไปเลยแล้วก็ ตะกี้นี่ ตัดก็มีรอยแหว่งๆหน่อยๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเขาเรียกงานหยาบอันนี้เราไม่มี
ครับครับ อ๋อ อ๋อครับ
เราทำให้ลูกค้าดูเฉยๆ
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
โอเคอันนี้มีนี่มียึกยึกยักยักเห็นไหมฮะ เปรียบเทียบนะฮะ
ครับ
ส่วนอันนี้ ปกติร้านเราจะทำแบบนี้ร้านเราก็คือเป็นยังไงครับช่วยอธิบายหน่อยคุณตุ๊
เป็นท่อ PVC สีขาวนะครับท่อไฟธรรมดาของเรานี่แหละ แล้วก็ใช้เป็นพาร์ทบูดนะครับรีดสติกเกอร์เอามันจะดูเรียบ
อ๋อก็คือไม่มีรูน็อตเลย
เห็นไหม ใช่เห็นไหม
รูน็อตไม่มีครับ
เห็นไหมฮะ
ไม่มีรูน็อตเลย
ไม่เราให้ดูข้างหลัง
เพราะว่าเราบล็อกใส่ด้านหลังเอาครับ
อ๋อ
แล้วก็ ตัวเนี้ยเราใช้เครื่อง cnc ตัด
อ๋อ
แล้วเราก็ใช้ติ๊กเกอร์ปิดแตกต่างจาก2ตัวนั้นไหมฮะ
แตกต่างครับคืออันนี้คือเหล็กหนัก
อันนี้อันแรกคือหนักเลย
หนักครับแล้วก็มีรอยน็อตด้วย
รอยน็อตอีกน็อตเจาะบางทีลูกค้าไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ไม่รู้แต่เราลูกค้าไม่รู้จริงๆแต่เราทำให้แบบนี้เลยและที่สำคัญก็คือเบา
แข็งแรง
แข็งแรงเห็นไหมฮะโอเคลูกค้าเลือกแบบไหนดีครับ
เอาแบบนี้ดีกว่าครับผม
เอาแบบนี้แล้วแบบนู้นคือ
โอ้คงไม่แล้วครับ
ไม่เอา <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเผื่อเป็นข้อมูลความรู้ส่วนใหญ่ร้านป้ายรู้กันหมดแหละแต่อันนี้ทำให้ลูกค้าได้เห็นว่าเวลาสั่งบางทีมันมีจุดเล็กๆเงี้ยลูกค้าไม่รู้หรอกแต่ร้านทำป้ายส่วนใหญ่จะรู้ก็
<laughs> ไม่ครับคงไม่แล้วครับ
ของเราไม่ต้องบอกเราเอาของที่ดีที่สุดให้ลูกค้าไปเลยโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ